Morning ค่ะทุกคน เช้านี้ครัวบอนหนิงจะมาทำ Greek Salad ตามมาดูกันค่ะ เริ่มจากเอาแตงกวามาหั่นเป็นชิ้น หอมแดงซอยบางๆ แล้วใส่ลงรวมในจานเดียวกัน จากนั้นก็หั่นมะเขือเทศเชอรี่ แล้วเอา Feta ชีสหั่นเป็นเต๋ามาใส่รวมกัน วัตถุดิบอยู่ใน description ด้านล่างนะคะ แล้วปรุงรสด้วยพริกไทย เกลือหิมาลัย Italian seasoning Tarragon wine vinegar และน้ำมันมะกอก extra virgin เรียบร้อยก็คลุกให้เข้ากัน ฝากเพื่อนๆกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยพร้อมทานค่ะ นี้หนิงทานคู่กับ Finnish rye bread กับ Rye sourdough ค่ะ Greek Salad ไม่ยากอย่างที่คิดลองทำกันดูนะคะ